สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูวรรณกรนะคะ วันนี้คาบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์เรานะคะ และเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เด็กๆทำใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ งานของเก่านะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเริ่มในใบงานที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เราค้างเอาไว้นะคะ เรื่องนะคะ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะ ในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารที่เรารับประทานแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะคะ อาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หมู่แรกเลยก็คือโปรตีนนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ อ่า นะคะ โปรตีนเนี่ยจะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เนื้อนมไข่ นะคะ และก็ถั่วชนิดต่างๆนะคะ ในส่วนของประโยชน์ของโปรตีนนะคะ จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เสริมสร้างกระดูกนะคะ กระดูกของเราให้แข็งแรง แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรานะคะ นี่คือประโยชน์ของโปรตีน นะคะ ในหมู่ที่สองนะคะ ก็คือเป็นหมู่ของคาร์โบไฮเดรตจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันนะคะ อันนี้คือ ในหมู่ของที่ให้ความหวานทั้งนั้นเลยนะคะ ในส่วนของประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือให้พลังงานแก่นักเรียนนะคะ ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายของเราให้ทำงานให้เป็นปกติ นะคะ อันนี้คือหมู่โปรตีน หมู่คาร์โบไฮเดรต ต่อไปเป็นหมู่ที่สามนะคะ เป็นหมู่ของแร่ธาตุและหรือเราเรียกว่าเกลือแร่ก็ได้นะคะ ในหมู่นี้ก็คือเป็นพวกผักต่างๆนะคะ ผักต่างๆ นี่ประโยชน์ของผักต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือช่วยสร้างนะคะ สร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ควบคุมการเผาผลาญ ของอาหารในในอาหารของเรานะคะ นี่คือเป็นประโยชน์ของผักต่างๆนะคะ ช่วยในการย่อยในระบบย่อยของของของร่างกายของเรานะคะ นักเรียนต้องรับประทาน ผักนะคะ ต่อไปในหมู่ของวิตามินนะคะ วิตามินก็คือพวกผลไม้ต่างๆนะคะ ผลไม้ต่างๆเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ก็คือช่วยบำรุงสายตาของเรานะคะ ช่วยให้เลือดของเราแข็งตัวนะคะ และช่วยทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต อันนี้เป็นประโยชน์ของวิตามิน นะคะอ่านี่เด็กๆมาแล้วนะคะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุและเกลือแร่ แล้วก็หมู่ที่สี่วิตามิน นะจ๊ะหมู่ต่อไปก็คือเป็นหมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้าก็คือเป็นประเภทของไขมันนะคะจะได้จากไขมันจากพืชไขมันจากสัตว์ได้หมดเลยอันนี้นะคะประโยชน์ของหมู่ของไขมันนะคะเด็กๆก็คือหนึ่งให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเรานะคะสองป้องป้องกันอวัยวะต่างๆนะคะไม่ให้ถูกกระทบกระเทือนอันนี้นะคะหมู่ที่สามก็คือวิตามิน ในหมู่ของไขมันจะช่วยละลายวิตามินนะคะวิตามินอะไรบ้างก็คือมีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K อันนี้คือประโยชน์ของไขมัน นะคะอันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนนะคะเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะที่คุณครูค้างเอาไว้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูจะขอขึ้นเรื่องใหม่นะคะก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นไงบ้างคะเด็กๆนะคุณครูเคยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดไปบ้างแล้วนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์นักเรียนได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะวันนี้เรามาทบทวนนะคะวัฏจักรชีวิตของของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไรนะคะการเจริญเติบโตของสัตว์ตั้งแต่ตัวอ่อน นะคะจนถึงเจริญเติบโตตัวเต็มวัยนะ จนมีการสืบพันธุ์ลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะหมุนเวียนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะเอาง่ายๆเลยก็คือการเจริญเติบโตของของสัตว์หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เมื่อสัตว์มีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะคะจะสืบพันธุ์มีลูกและเมื่อออกนะคะเมื่อลูกของสัตว์เหล่านี้เจริญเติบโตเต็มวัยก็จะสืบพันธุ์มีลูกต่อไปอีก หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะซึ่งสัตว์แต่ละชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตเฉพาะและแตกต่างกันออกไปนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามระยะหรือสี่ระยะหรือมีการเจริญเติบโตเหมือนกับพ่อแม่หรือมีการเจริญเติบโต แตกต่างเปลี่ยนแปลงไปจากพ่อกับแม่นั่นเองนะคะเราจึง มีเราจึงควรคำนึงถึงคุณค่าของชีวิตของสัตว์เหล่านี้นะคะโดยเราจะไม่กระทำการใดๆที่ส่งผลต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะเราลองมาดูนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์เมื่อมีการเจริญเติบโตนะคะ เต็มวัยแล้วเขาก็จะมีลูกนะคะบางชนิดเนี่ยลูกก็จะมีออกลูกเป็นไข่ นะคะสิ่งที่นักเรียนทำไปในสมุดแล้วนะคะก็จะมีสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะว่าเอ่ออย่างเช่นมีอะไรบ้างที่มีการสืบพันธุ์ออกเป็นลูก ผีเสื้อ กบเป็ดไก่เต่าจระเข้นะคะหรือและปลาทูนะคะ สัตว์บางชนิดสืบพันธุ์โดยมีลูกออกลูกเป็นตัวเช่นอะไรบ้างนี่ปลาหางนกยูงสุนัข แมวยีราฟม้าลายและก็มนุษย์เรานี่ที่ออกลูกเป็นเป็นตัวนะคะสัตว์เหล่านี้นะคะที่มีรูปร่างลักษณะการเจริญเติบโตนะคะเหมือนกับพ่อแม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับพ่อกับแม่นะคะไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่เปลี่ยนแปลงจนรูปร่างเหมือนพ่อกับแม่นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสี่ระยะนะคะสี่ระยะตรงนี้มีตัวอะไรบ้างอ่าอันนี้เด็กๆดูสิคะอันนี้คือคือรูปร่างของตัวอะไรนะคะนี่เริ่มต้นจากไหนนะ นะคะอ่านะจะเริ่มต้นจากนี้ก่อนเลย นะคะอันนี้คือหนึ่งอ่า อันนึงนะคะ อ่าอ่าดูอันนี้นะคะหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่ไข่ก่อนเลย นะคะอ่ะเริ่มต้นที่ไข่พอไข่เปลี่ยนแปลงนะคะเกิดการเจริญเติบโตนะคะเกิดการเจริญเติบโตก็กลายเป็นตัว หนอน นะคะอันนี้ไข่ อ่าอันนี้พอเจริญเติบโตเป็นระยะที่สองก็คือหนอน อ่ะพอหนอนแล้วนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเปลี่ยนแปลงไปเป็นระยะที่สาม อ่าระยะที่สามอันนี้เขาเรียกว่าอ่าดักแด้ อ่าระยะที่สามคือดักแด้พอมาระยะที่สี่ค่ะระยะที่สี่อันนี้เขาเรียกว่าตัวเต็มวัยก็คือเป็นรูปของอะไรคะนักเรียนตัวนี้ตัวเต็มวัยก็คือ ผีเสื้อนั่นเองนะคะอันนี้คือวัฏจักรสี่ระยะของผีเสื้อเริ่มต้นที่หนึ่งไข่ สองตัวหนอนสามดักแด้และสี่เป็นผีเสื้อ นะคะอ่านี่คือวัฏจักรที่เป็นสี่ระยะนี้เราย้อนมาดูที่สามระยะนะคะวัฏจักรชีวิตสามระยะเนี่ยสามระยะมีอะไรบ้างมีไข่ตัวอ่อนและก็ตัวเต็มวัย นะคะนี้ในกิจกรรมที่คุณครูให้นักเรียนทำในสมุดให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะสัตว์ที่มีสามระยะมีอะไรบ้างนักเรียนก็ตอบกันมาเก่งมากๆเลยก็จะมีสุนัขมีแมวมีหมูมีกระต่าย นะคะมีเสือมีอะไรโอมามากมายเลยนะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะก็คือเป็นรูปของ ไก่นั่นเองนะคะไก่ในระยะแรกค่ะก็คืออะไรคะนักเรียน ระยะที่หนึ่งก็เป็นไข่ก่อนเลย นะระยะที่สองก็เป็นอะไรคะระยะที่สองอันนี้เป็น อันนี้เรียกว่าลูกเจี๊ยบนะคะ พอมาระยะที่สาม <coughs> ก็เป็นไก่ <coughs> ไก่ตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ อันนี้คือวัฏจักร วัฏจักรชีวิตของสัตว์นี่ทั้งหมดสาม ระยะ นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะเด็กๆนะคะอ่าเราลองไปดูนะคะ ที่เป็นสามระยะนะคะ หลังจากที่เป็นไก่แล้วนะคะ อันนี้ไก่ ระยะที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย อ่าหนึ่งคืออะไรนะคะอะไรสามระยะมีหนึ่งก็คือไข่ก่อน อ่าหนึ่งไข่ สองมาเป็น ลูกเจี๊ยบสามมาเป็น อ่าไก่ตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้คือ วัฏจักรชีวิตของไก่ นักเรียนดูภาพนี้ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือตัว แมลงสาบค่ะนักเรียนค่ะแมลงสาบนะคะสามระยะมีอะไรบ้างคะอ่าเราเริ่มต้นจากไหน อันนี้ตัวเต็มวัยแล้วมันทำไม ออกไข่ใช่ไหมออกไข่เพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งของเขาก็คือ ไข่ อ่าไข่แล้วก็โยงมาเป็นตัวอะไรคะ ตัวอ่อน ไหมคะเป็นตัวอ่อน พอเป็นระยะที่สามก็คือ ระยะตัวเต็มวัยก็คือตัวแมลงสาบนั่นเองพอแมลงสาบนะคะผสมพันธุ์กันก็จะออกไข่ออกมาเยอะแยะมากมายเลยอ่าอันนี้คือสามระยะนะคะอ่าจำนวน ตัวต่อไปเอ๊ะนี่คืออะไรนะนักเรียนค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่านี่เลยค่ะวัฏจักรชีวิตของตั๊กแตนนะคะตั๊กแตนมีหนึ่งคืออะไรคะเด็กๆเหมือนกันเลยก็คือหนึ่งคือ ไหนคะไข่ สองเป็นเป็นอะไรคะ ตัวอ่อนอ่ะสามก็เป็นตัว เต็มวัยพอตัวเต็มวัยนะคะสืบพันธุ์นะคะก็เป็นไข่ออกไข่มาเหมือนกัน นะคะอันนี้คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์สามระยะที่ออกลูกเป็นไข่ นะคะถ้าสามระยะที่ออกลูกเป็นตัวมีอะไรบ้างมนุษย์เรา ใช่ไหมคะมีไหมมีไข่ไหมคะ มีไข่ปะไม่มีอ่ามนุษย์เราไม่ใช่อ่ามีอะไรบ้างคะ ที่ไม่ใช่ออกลูกเป็นไข่ออกลูกเป็นตัวถ้าออกลูกเป็นตัว มีไหมคะสามระยะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในสัปดาห์หน้าเพิ่มเติมเพื่อเป็นการทบทวน นะคะมีสองระยะกับสามระยะนั่นเองนะคะอ่ะไปต่อนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะวัฏจักรชีวิตสี่ระยะนะคะสี่ระยะตัวแรกมีอะไรบ้างนะคะ ดูค่ะวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทอง นะคะนักเรียนจำชื่อให้ดีนะคะวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองนะคะเริ่มต้นเห็นไหมคะเขาวนเวียนวนเวียนแบบนี้นะคะ อ่าวัฏจักรชีวิตแบบนี้ น่าจะเริ่มต้นที่ไหนดีเนาะ นะคะอ่าเริ่มต้นแรกก็น่าจะเป็น หนึ่งก็คือน่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นไข่ใช่ไหมคะ อ่า ไข่แล้วก็ไปเป็นตัวอ่อนของ เต่าทองนะคะ แมลงเต่าทองพอเป็นตัวอ่อนแล้ว ตัวอ่อนแล้วนะคะ เขาก็ไปอยู่ในระยะของ อ่า ดักแด้ นะคะ พอเป็นดักแด้อยู่ใน ช่วงระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวเต็มวัยระยะที่สี่ นะคะ ตัวที่สี่ก็ไปวางไข่ไว้เหมือนเดิม อันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรสี่ ระยะนะคะ จะเหมือนกับชีวิตสัตว์อะไรอีกบ้างที่เป็นสี่ระยะนี้ก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อก็มีไข่ นะคะ มีไข่ มีตัวหนอนไหมคะ ที่นักเรียนเขียนตัวหนอนมานะลูก ตัวหนอนอันนี้เป็นสัตว์ที่อยู่ใน ชีวิตของผีเสื้อนี่นะคะ ตัวหนอนนะคะ พอตัวหนอนแล้วก็ห่อตัวอยู่ใน นี่นะคะ อ่า เป็นดักแด้นั่นเอง พอดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็ม วัยก็คือเจ้าผีเสื้อตัวน้อยของเรานี่เองนะคะ นี่คือวัฏจักรชีวิตสี่ระยะนะคะ เด็กๆ ลองไปดูต่อค่ะ วัฏจักร ชีวิตของสัตว์สี่ระยะ ชีวิตต่อไปก็คือเจ้า แมลงวัน อ่า แมลงวันนะคะ แมลงต่างๆเนี่ย อ่า แมลงวัน แมลงวันเริ่มต้นก็มีไข่ ตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนของแมลงวันนะคะ แล้วก็เป็นดักแด้ แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยก็คือเจ้าแมลงวันนี่เอง นะคะ แมลงวันก็กลับมาเป็นไข่เหมือนเดิมค่ะ นี่คือวัฏจักรชีวิตที่หมุนเวียนกัน นะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ อันนี้สี่ระยะ ต่อไปค่ะ เป็นวัฏจักรชีวิตของยุงค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆนะคะ วัฏจักรชีวิตของยุงเนี่ยนะคะ ก็จะเน้น เน้นวัฏจักรชีวิตของยุงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคำหรือ ช่วงชีวิตเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นที่คุณครูยกตัวอย่างมา เพราะตัวอื่นๆที่ยกตัวอย่างมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่ เป็นหนอน เป็นดักแด้ไหมคะ จะมีไข่ มีหนอน มีดักแด้ นี่ถ้าเป็นของยุงก็จะเริ่มต้นที่อะไรก่อน ไข่ก่อนเลย นะคะ ไข่เป็นหนึ่ง นะคะ พอไข่แล้วมาเป็นอะไรก่อนคะ เพาะพันธุ์ยุงก็คือเป็น ลูกน้ำ นะคะ อ่า เป็นลูกน้ำนี่ก็คือลูกน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำแหล่งน้ำนะคะ น้ำที่สกปรกอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นลูกน้ำนะคะ พอลูกน้ำระยะฟักตัว นะคะ ต่อไปขั้นต่อไปก็จะไปเป็นตัวอะไรคะ ตัวโม่งของยุง นะคะเป็นระยะที่สามก็เป็นตัวโม่งพอตัวโม่งนะคะก็จะกลายไปเป็นสี่ค่ะ ก็คือตัวเต็มวัย นะคะอันนี้คือวัฏจักรชีวิตของยุงพอยุงเกิดการผสมพันธุ์ก็กลับมาเป็นไข่ค่ะวางไข่ในน้ำเหมือนเดิมค่ะเด็กๆอ่าก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือวัฏจักรสี่ระยะ นะคะมีเริ่มต้นเมื่อกี้นี้คุณครูยกตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ มีแมลงเต่าทองมีแมลงวันนะคะ อ่ามีแมลงวันแล้วมีอะไรคะ อ่ามีแมลงวันและอะไรอีกลูก อ่ะ มีแมลงวันแล้วมีผีเสื้อใช่ไหมคะอ่าอันนี้อันนี้คือที่คุณครูยกตัวอย่าง นะคะ อ่านี่คือคุณที่คุณครูยกตัวอย่างมีแมลงเต่าทองผีเสื้อนะคะแล้วก็แมลงวัน ชีวิตของ ยุงนะคะอันนี้สี่ระยะนะคะอ่ะต่อไปนะคะเด็กๆก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะเด็กๆก็คือใบงาน อ่า <coughs> หน้าที่ยี่สิบสี่นะคะเด็กๆเปิดใบงานที่หน้าที่ยี่สิบสี่นะคะแล้วเด็กๆก็นะคะ อ่าเขียนวันที่นะคะเด็กๆเขียนวันที่ของเด็กๆนะคะไว้ตรง นี้ค่ะตรงนี้เลยนะคะเด็กๆก็เขียนวันที่ อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ของเด็กๆนักเรียนก็เขียนตรงนี้ไปได้เลยนะคะเช่นวันนี้วันที่อะไรคะ สิบหกนะคะอ่าตัวย่อนะคะอ่าอันนี้ นะคะนักเรียนก็เขียนวันที่ไว้ได้เลยนะคะสิ่งที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดวันไหน นี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆโดยที่เราอ่านคำสั่งนะคะ ให้นำคำที่กำหนดให้นะคะให้นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องคำที่กำหนดให้อยู่ไหนคืออยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆคำที่กำหนดให้มาเติมนะคะมาเติมในวัฏจักรชีวิตของสัตว์เหล่านี้มีคำว่าอะไรบ้างกบ มีไข่ ลูกอ๊อดแล้วก็มีลูกกบ นะคะมีสี่คำเพราะฉะนั้นก็จะให้นักเรียนไปเติมนะคะไปเติมในวัฏจักรชีวิตในรูปภาพเหล่านี้โดยมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามและหมายเลข สี่ นะคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขสี่นะคะโดยเอาคำในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้นี้มาเติมเช่นนะคะอ่ะดูคำที่หนึ่ง วัฏจักรชีวิต อันที่หนึ่งเป็นอะไรคะรูปอะไร ไข่เนี่ยค่ะเอ็กไข่นั่นเอง นะไข่แล้วไปอะไรคะ อ่าอันนี้เราใช้แล้วแล้วก็คิดทิ้งไข่ อ่าต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ยมีหางมีอะไรนี้เป็นอะไรคะ ไปเป็น อ่าลูกออสนะคะอันนี้เขาพิมพ์เป็น นะคะอ่าลูกออสปุ๊บเราก็ ขีดทิ้งค่ะลูกอ่านี่นะคะลูกออส วัฏจักรที่สามพอลูกออสแล้วนะคะอยู่ในน้ำนะคะสัตว์เหล่านี้จะเจริญเติบโตในน้ำก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นมาอยู่บนบกนะคะเป็นสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะคะอันนี้พอเป็นระยะที่สามค่ะเหลืออะไรคะ อ่าระยะที่สามก็คือลูกกบนั่นเองอ่านักเรียนก็ ขีดเส้นทิ้งไปเลือกที่เราเลือกไปแล้วเป็นลูกกบและระยะที่สี่สุดท้ายก็คือเป็นตัวกบนั่นเองนะคะอ่าเป็นตัวกบ เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็นำคำที่คุณครูให้มาในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไปตอบคำถามนั่นเอง นะ ต่อไปค่ะ ถัดไปก็จะเป็นอะไรคะเด็กๆอันนี้เป็นรูปอะไรคะ อ่านี่เลยเนี่ย รูปของไก่นั่นเองนะคะไม่ยากเลยไก่ของเรามีกี่ระยะคะเด็กๆอ่าวัฏจักรชีวิตของไก่มีกี่ระยะ มีหนึ่งสองสามมีสามระยะนั่นเองนะคะระยะใดเป็นระยะที่หนึ่งนี่ตรงนี้เลยอ่าระยะที่หนึ่งเราก็รู้ละเป็น เอกไข่นั่นเองนะคะไข่หลายๆฟองอ่ะมีไข่ปุ๊บ เราก็นำตรงนี้ค่ะนี่นำตรงนี้มาใส่นะคะแล้วก็ขีดของเราทิ้งเราเลือกไปแล้วปุ๊บ เราก็เอานำคำว่าไข่มาใส่ นี่นะไข่อันดับที่สองไปเป็นอะไรคะเด็กๆพอมีไข่แล้วอันดับที่สองผ่านไปแล้วมีไข่แล้ว อ่าอันดับที่สองเป็นอะไรคะอันนี้เป็นอะไร ลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะอ่าลูกเจี๊ยบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปค่ะคำว่าลูกเจี๊ยบ เห็นไหมคะอ่าและลำดับสุดท้ายเป็นอ่าลูกเจี๊ยบเราเลือกไปแล้วเพราะฉะนั้นลำดับสุดท้ายก็คือไก่ตัว เต็มวัยนั่นเอง นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆค่ะนักเรียนแค่นำคำเหล่านี้มาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะหน้าถัดไปนะคะเด็กๆลองทำดูนะคะคุณครูให้นักเรียนลองทดสอบตัวเองดูนะคะโดยนำคำที่กำหนดให้นี่นะคะปลาแซลมอนนี่นะคะปลาแซลมอนก็คือมี ไข่มีตัวเต็มวัยมีลูกปลานี่นะคะมีสามระยะเห็นไหมคะมีสามระยะนะคะส่วนอันนี้เป็นเพนกวินนะคะเพนกวินก็มีกี่ระยะลูกมีสามระยะเนี่ยหนึ่งสองสาม นะคะคงไม่ยากเกินไปเอานี้นะคะเอาคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มาเติมนั่นเอง เนาะอ่าหน้าถัดไปค่ะ วัฏจักรชีวิตของอะไรคะ อันนี้เป็นของ ผีเสื้อใช่ไหมคะนักเรียนก็นี่ค่ะ นำคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มาใส่นะคะมาเติมลงใน อ่าช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้มีหนึ่ง สอง สามและสี่นี่ผีเสื้อมีสี่ระยะนะคะโดยระยะมีคำว่าผีเสื้อมีระยะของหนอนมีไข่แล้วก็มีดักแด้นั่นเองเนาะไม่ยากนะคะอ่าลำดับต่อไปเป็นด้วงนะคะอ่าด้วงก็มีสี่ระยะดังตัวอย่างนี้เนาะนะคะอ่าดูซิมีอะไรอีกคะอ่ามีวัฏจักรชีวิตของยุงวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองนะคะอ่าแล้วก็วัฏจักรชีวิตของมนุษย์เรานะคะมนุษย์เราเริ่มต้นหนึ่งคือใครเนี่ยเบบีเบบีเป็นใครเนาะนะคะมีคำว่าอะไรบ้างที่นักเรียนต้องมาเติมผู้ใหญ่วัยชราตั้งครรภ์เป็นเด็กก็เป็นทารกเห็นไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เราเริ่มต้นหนึ่งเป็นใครก่อนนี่เบบีมาก่อนเลยอ่านี่เป็นเด็กเด็กแล้วก็ทำไมนี่นะไปแต่งงานแต่งงานแล้วเราก็แก่ใช่ไหมคะอ่านี่เราก็ไปไหนต่อคะอ่าไปนี่นักเรียนก็นำมาเติมได้เลยนะคะไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆอ่าอ่าส่วนนี้เป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะคะฝากให้เด็กๆตามหาว่ากบของคุณครูสี่ตัวนี้นะคะกบของเด็กๆตัวนี้นะคะเขากินอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆลองนะคะโยงเส้นนะคะโยงเส้นก็ได้ลูกนะคะอ่าโยงเส้นเช่นนะคะคุณครูดูกบตัว A อ่าตัว A เราจะไปไหนได้บ้างนะอ่าเราก็ใช้สีไม้ก็ได้นะคะเด็กๆใช้สีไม้จะได้แยกแยะระหว่างนะคะระหว่างอะไรคะ A B C และ D นะคะถ้าเด็กๆพอที่จะระบายสีให้คุณครูได้อย่างเช่นกบตัวนี้สีอะไรดีเนาะสมมุติว่าคุณครูบอกว่ากบตัวนี้สีฟ้าใช่ไหมคะคุณครูก็เอาสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะคะโยงอ่ะเราลองโยงนะคะนี่เลยระบายสีมาเลยค่ะสีฟ้ามาอ่าไปไหนดีคะอ้าวคุณครูจะไปไหนนี่อ่าดูสิดูดิมองไปแล้วค่ะโยงไปแล้วค่ะอ่าอ่าดูสิโยงไปไหนโอ้ไปตัวนี้ค่ะอ่าไปหมายเลขอะไรคะไปหมายเลขสี่ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูก็ระบายนี่ค่ะอ่าระบายผีเสื้อของคุณครูนะคะนักเรียนเป็นสีอะไรคะผีเสื้อของคุณครูสีฟ้าเห็นไหมคะอ่ากบของคุณครูก็สีอะไรเหมือนกัน อ่าสีฟ้านะคะอ่าเด็กๆก็ระบายให้สวยงามนะคะอ่านักเรียนใช้สี ระบายให้สวยงามเอ่อเว้นเว้นตาไว้นิดนึงนะคะระบายกบ เออหรือตัดเส้นให้คุณครูด้วยก็ได้ค่ะ อ่าอันนี้อันนี้คือตัวอย่าง นะคะเพราะนั้นเด็กๆลองดูซิว่ากบระหว่าง A B C หรือ D นะคะที่รับประทาน นะคะหรือเขาเป็นอาหารของตัวไหนนั่นเองนะคะอาหารอาหารของกบก็คือตัวแมลงทั้งหลายนี่แมลงทั้งหลายนะคะไม่ยากเลยนะคะสนุกสนุกระบายสีให้สวยงามนะคะกบสีสี่ตัวก็สี่สีสวยงามดีค่ะเด็กๆอ่าดูสิคะลำดับสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูนะคะจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบสี่ข้อนะคะเป็นการทบทวนเนื้อหาวัฏจักรชีวิตของของสัตว์ในใบงานที่คุณครูมอบให้อันนี้นะคะแล้วเด็กๆนำส่งนะคะนำส่ง ที่คุณครูประจำชั้นเรียกงานส่งนะคะแล้วเด็กๆก็เข้าไปดูในงานห้องคลาสรูมนะคะคุณครูจะให้นักเรียนส่งนะคะ <coughs> แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ ถึงหน้า สามสิบ ส่งในห้องคลาสรูมนะคะให้คะแนนเพิ่มสำหรับ นักเรียนที่ส่งงานและก็และทำงานได้สวยเรียบร้อยนะคะคุณครูก็จะมีรางวัลให้นะคะสำหรับห้องคลาสรูมของเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะนี้เราลองดูทดสอบแบบทดสอบของคุณครูนะคะ คำถามเน้นการคิดของนักเรียน นะคะคำถามเน้นความคิดของนักเรียนนะคะเป็นหัวข้อข้อที่เก้านะคะ การรับประทานอาหารครบห้าหมู่ร่างกายจะได้รับประโยชน์จากข้อใดมากที่สุดนะคะอ่าข้อไก่เพื่อให้อิ่มและไม่เกิดการเบื่ออาหาร ขอไข่เพื่อให้ได้รับรสชาติที่หลากหลาย คอควายเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีความต้านทานต่อโรคนะคะงองูเพื่อให้ได้รับ รสชาติอาหารครบถ้วนและไม่เกิดอาการหิวง่าย เห็นไหมคะนี่คืออาหารหลักห้าหมู่ของนักเรียนค่ะมีประโยชน์อะไรบ้าง นะคะสมมุติว่านักเรียนต้องการบอกว่าอาหารที่เรารับประทานไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะคะนักเรียนก็ทำเครื่องหมายกากบาทอ่านักเรียนก็ทำเครื่องหมายกากบาทให้คุณครู นะคะทำเครื่องหมายกากบาทให้คุณครูเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูก็จะตรวจในห้องคลาสรูมให้ว่านักเรียนได้กี่คะแนนนะคะอ่ามีทั้งหมดมีข้อ เก้า ข้อ สิบ นะคะข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบสอง ในส่วนของข้อ สิบเอ็ด นี้นะคะนักเรียนจะต้องตอบค่ะเขาบอกว่า จากภาพวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อเริ่มจากช่วงระยะใด จงเรียงลำดับช่วงระยะจากแรกไปจนถึงลำดับสุดท้าย โอ้ นี่ค่ะเด็กๆคะผีเสื้อ นะคะ โอ้ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ผีเสื้อเริ่มต้นที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ผีเสื้อเราเริ่มต้นเป็น อ่า ไข่ก่อน ถ้านักเรียนบอกว่าไข่ อ่า นักเรียนบอกไข่ค่ะ คุณครูคะ ไข่ ไข่แล้วไปไหนคะ ไข่แล้วไปตัวหนอนค่ะ อ่า ตัวหนอนค่ะ นักเรียนก็เขียนตัวหนอน อ่า ตัวหนอนแล้วไปไหนต่อจ้าเด็กๆ อ่า ไปดักแด้ค่ะ คุณครูคะ อ่า ไปดักแด้นะคะ ถ้านักเรียนเขียนพอในช่องก็เขียนนะคะ ที่คุณครูเขียนตัวใหญ่อาจจะเขียนไม่พอ คุณครูก็ไป นี่ค่ะ จากดักแด้ไปไหนคะ ไปเป็นผีเสื้อ หรือเราเรียกว่า ตัวเต็มวัย อ่า เขาให้เขียนตัวเต็มวัย แล้วเขียนตัวเต็มวัย หรือนักเรียนจะเขียนผีเสื้อก็ได้นะคะ อ่า นี่คือตัวเต็มวัยนั่นเอง นี่คือคำตอบของ ข้อสิบ นะคะ แล้วก็มีข้อสิบเอ็ด และข้อ สิบสอง ค่ะเด็กๆ ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ วัฏจักรชีวิตของของสัตว์ใช่ไหมคะ นี่นักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ภายในสองชั่วโมงที่คุณครูนะคะ คาบของคุณครูนั่นเอง นักเรียนก็สามารถนะคะ ฝึก ถ่ายรูปส่งในห้องคลาสรูมให้คุณครูนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นี้ พร้อมกับนำใบงานเหล่านี้นะคะ เก็บส่งที่คุณครูประจำชั้น นะคะ นี้เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของเด็กๆนะคะ หน้าใบงานให้คุณครูด้วยนะคะ และเดี๋ยวคราวหน้านะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ต่อ โดยจะใช้สมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคืนสมุดให้นักเรียนกลับไป นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนและเรามาฝึก นะคะ ฝึกทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบกันทั้งในสมุดและก็ส่งงานในห้อง คลาสรูม นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสอนเรื่อง ทบทวนเรื่องการเจริญเติบโตของของ มนุษย์เรานะคะ ในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ และ วันนี้นะคะ ก็สอนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เด็กๆที่ไม่เข้าใจสามารถทักในไลน์ส่วนตัวในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ